ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Resident Evil สี่ โหมด Mercenary ครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมก็นี้เนี่ยจะเป็นโหมดใหม่นะครับที่เขาเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ ให้กับคนที่มีเกม Resident Evil สี่ นะ อันนี้เนี่ยเป็นอัปเดตฟรีเลยครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็เล่นโหมดในเรื่องจบไปแล้วนะ อันนี้เนี่ยเป็นโหมดใหม่เลยผมยังไม่เคยเล่นเลยครับ ก็เลยจะลองมาเล่นดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับ ก็อันแรกเนี่ยจะเป็นที่หมู่บ้านนะ ตัวละครมีแค่ Leon ครับตอนนี้ ก็จะมีปืนพก มีลูกซอง แล้วก็มี sniper ด้วย โอเค ก็เขาบอกว่าศัตรูเนี่ยมันจะถาโถมเข้ามาทุกทิศเลยครับ เราเนี่ยจะต้องเก็บ item แล้วก็ป้องกันตัวเองประมาณนั้น เป็นโหมดยิงไปเรื่อยๆป่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ มา สองนาทีครับ เล่นยังไงอ่ะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหนึ่งสองสี่ปืนนะ โอเค นี่นะ ยิงแล้วก็ อ้าวอ้าวอ้าวโดนล็อก การจะเข้าไปเตะเขาตามเยอะ มาดิครับ ปาหัวลั่น มาดิครับ ไอตัวนี้ล้ม ล้ม ล้ม ไอ้นี่มี ไอ้นี่มีอาวุธ ไอ้นี่มีอาวุธ มาดิ เตะไปดิครับ จะมีของให้เก็บเหรอ หรือว่าไง เขียวๆนู้นคืออะไรไปดูเซผมมีเวลาสองนาทีครับ ตรงนี้มีถังระเบิด โอเค จำไว้ก่อน อ๋อ เพิ่มเวลานี่ ก็คล้ายๆภาคแปด เตะไปดี เตะไปดี มาแล้ว มา มากันใหญ่เลยนะ มาดิครับ เรามีปืนอื่นด้วยนะ ด้านบนมีนู่น เวลาปะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ ขึ้นได้ ในบ้านก็เจอป้าด้วย มีของเก็บ เก็บ นี่เน่ข้างหลังมาครับ เจอลูกซองปะล่ะ ลูกซองปะล่ะ ถีบครับ ถีบบันไดไม่ให้ขึ้น นี่แน่ลุง นี่แน่ลุง อุ๊ย ไม่ตายด้วยเหรอเมื่อกี้ มาดิ ตัวนี้อึด อุ๊ยอุ๊ยมันแทง มันแทง โอ้ยิงทัน ยิงทันครับ ยิงไม่โดน นี่แน่ เข้าหน้าละ ถีบไปดิครับ ไม่ตาย เสียบไปดิ หลังเข้า นี่ไง แล้วก็เตะหน้าไปหนึ่งที ตัวนี้มันขึ้นมา มันขึ้นมา ถีบบันไดได้ไหม ถีบบันได เออ ไม่ให้ขึ้น เฮ้ย หลังเข้า เออ อันนี้ก็มันดีเหมือนกันนะ คือเหมือนมันจะมาไม่สุดเลยป่ะเนี่ย สิ้นสุด นี่เนี่ยลูกซอง มาดิครับ มาดิครับ เฮ้ย มันจะกลายร่างป่ะเนี่ย โอเค ไม่กลาย มันเห็นของอ่ะ เก็บก่อน ไอ้นั่นมันปีนสวน สวนเราขึ้นไปครับ สไนนี่เล่นไงเนี่ย ในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็ไม่ได้ซื้อด้วยครับสไน ผมไปซื้อพวกปืนกล โอ้โหแต่แรงใช้ได้ เฮ้ยอะไรอะอะไรขึ้น แต่ว่าติดตัวยิงไม่โดน ยิงก่อน มันระยะประชิด ตรงนี้มีถังระเบิด โอ้ย คว้างเข้ามาเต็มหัวเลย อ๋อ บอสมาใช่ไหม นี่แน่ ไอตัวหมู หลบไป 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 โอ้ย หลบทันเมื่อกี้ ก็มาดิครับ ตรงนี้มีถังระเบิด ยิงไปดิ ข้างหน้ามีเวลาครับ เห็นอยู่ ลุง ลุงถืออะไรอะไดนาไมต์มั้งนะ ขอถือมีดครับ เตะไปเลยครับ เราต้องหาทางเข้าไปเอาเมื่อกี้ มันมีของอยู่ครับ อ่า กันใหญ่เลยนะ โอ้ย โดน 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 เอ้ย โดน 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 อะไรอะ มีกดพลังอะไรไม่รู้ คืออะไรไม่รู้ เหมือนว่าจะยิงแรงขึ้นแล้วว่ะ แต่ว่าตอนนี้มาอย่างเยอะ หนีก่อน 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 ผมว่าต้องระเบิดแล้วป่ะ สักเม็ดป่ะ เอาไปหนึ่งเม็ดป่ะ แล้วถีบไม่ให้ขึ้น ถีบด้วย ไม่ให้ขึ้น ฮิวก่อน โอ้ คือมันมาเรื่อยๆครับ มาดิ ตอนนี้เรามีเหมือนหลอดเหลืองๆข้างล่าง น่าจะยิงแรงขึ้นแล้วป่ะ หมดละ เหมือนมีเกจพลังด้วยนะ พอเล่นไปเรื่อยๆ เฮ้ย อะไรข้างหลังมา โอ้ เกือบโดน เกือบโดน นี่แน่ ลูกซองมาละ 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 ข้างหน้ามา มีรถ นี่อ่ะ ยิงแบบดับเบิล ไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วย อุ้ย โดนล็อก โดนล็อก ออกไป ยีดรอปอะไรไม่รู้ เดี๋ยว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  ต้องไปเก็บของตรงนี้ก่อนเมื่อกี้ เวลาจะหมดแล้วครับ เวลาจะหมดแล้ว ลืมดูเวลาเลยฮะ ตรงนี้เมื่อกี้มีเขียวๆอ่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้เหลืองๆ อ๋อ หลอดครับ หลอด หลอดเต็ม โอ้ย โดนสับหน้า ทำไมนี่มันอึดจังอะหมูเนี่ย มันเป็นเหมือนบอสรองอะนะ เวลาจะหมดแล้ว เหลือสี่สิบวิ ก็ได้อยู่มั้ง นี่เนี่ย นี่เนี่ย มาดิครับ เตะหน้าเข้าไป อุ้ย ตรงนี้มีถังระเบิด เตะไม่โดน เก็บก่อน เก็บ เก็บ โอเค รอดมา ไปกระสุน ป้า อย่าเข้ามา นี่อ่ะ มีใครยิง ลืมยิงถังระเบิดเมื่อกี้ อุตส่าห์วิ่งมา โถ อ่ะ ซะหน่อย ซะหน่อย โดนเปล่าไม่รู้ ลง ลงตาแดงอะ นี่เด โอเคได้ อุ้ย ตัวเลื่อย ตัวเลื่อยมา เวลาจะหมดแล้วทำไงดี นี่นี่นี่เวลา เก็บก่อนโอเคได้มาอีกหนึ่งนาที ลืมไปเลยครับว่ามันมีเวลาด้วยนี่แน่ไม่ให้ยิงไม่ให้เข้า ออกก่อนออกก่อน ข้างบนมีเหลืองๆโดนหน้าไม้ยิง มันหมดหรือยังเวลาเราหาไม่เจอแล้วแฮะ เหลือแต่ลุงลุงลุง นี่เนี่ย คือเราต้องรีบฆ่าด้วยครับมันจะได้เวลาเพิ่มด้วยนะ โอเคมา ฉันได้พลังแล้วตัวเลื่อยตัวเลื่อยมึน นี่เนี่ย ตัวเลื่อย นี่ไง หลอดเราเต็มหลอดเราเต็ม นี่เนี่ย เป็นเหมือนว่าหลอด ยอดมนุษย์ ตีแรงขึ้นอะไรมาเนี่ยนะ มาดิครับหน้าไงโอ๊ยใครยิง ตรงนี้จะลุก เสียบไปดิ ข้างหน้ามา กระสุนหมดรีโหลด นี่เนี่ย มันจะลุกเสียบไปดิครับ โอเค ตัวข้างบนเนี่ยเอาซะหน่อยเลยนี่แน่หลายทีแล้วนะ เอาตะไนมาใช้มั้ง โอ้ยใกล้ๆมันยิงไม่โดนครับโอ้ยเกือบร่วง เอายาก่อน แล้วกินก่อนหนึ่งกึ๊บ ไปก่อนปีนปีนปีน ตัวข้างบนนี่ยิงใหญ่เลยนะ อุ้ยด้านบน มีตัวไดนาไมต์ด้วย นี่แน่ ไม่ให้ปลา ไม่ให้ปลา ถีบบันไดก่อนเสียบ นี่เนี่ยจะฟื้นจะฟื้น ล่างมาครับ นี่ ไปเก็บไอ้เหลืองๆก่อนตรงนี้ โอเค เราได้พลังมาแล้วครับ ยิงแรงยิงแรง เหมือนพลัง มันทำให้เรายิงคูณสองหรือเปล่านะเหมือนจะได้เวลาคูณสองครับ น่าจะใช่ หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ อุ้ยทำไมตัวนี้เอิดเงี้ย ทำไมเอิดเงี้ย นี่แน่ลุง ข้างหน้าข้างหน้ามีตัวหนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึก ยิงไปดิ หนวดแตก เวลาจะหมดแล้ว โอ้โหมาเต็มเลยครับมาเต็มเลยครับ อ้าวโดนโดนโดนไม่ให้ไม่ให้แทง เวลาหมด หมดแล้วเหรอ ค่าไปเจ็ดสิบสี่ครับ ได้แรงเอสเลยนะไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ ตอนนี้เนี่ยเราปลดล็อกตัวละครหลุยแล้วครับเป็นตัวใหม่ใช่ปะ แล้วก็ปลดล็อกด่าน castle ด้วยโอเค เฮ้ยก็มันใช้ได้เหมือนกันนะ โหมด Mercenary นะเข้ามาลองกันได้ครับสำหรับคนที่มีเกม Resident Evil สี่ Remake นะ ก็โหลดมาเล่นกันได้ฟรีเลยครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย